ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนกันด้วยนะครับ ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมช่วงนี้ฝนตกอากาศแปรปรวนบ่อยหน้ามากเลยนะครับแล้วก็โรคอะไรระบาดเยอะก็ไปไหนก็ใส่แมสกันด้วยนะครับผม โคโค่ก็ตามมาแล้วนะครับท่าน โคเหนื่อยยัง ทุกคนดูแลสุขภาพกันดีมากเลยวันนี้ครับ ดูวิ่งกันอย่าง ข็นแข็งเหน็ดเหนื่อย โคสู้ๆโคสู้ โควิ่ง นี่ดู
เลียได้เลยครับ ใหม่ขนาดไหนอะ
โค แน่แน่แน่เอาอีกแล้วโอ้ยเอาอีกแล้วสวัสดีเลยโค เป็นแต่ก็กลับสวัสดีทุกๆคนตอนเช้าๆกันด้วยนะครับ เมื่อคืนฝนตกนะครับทุกคน ผมได้ยินเสียงฝนประมาณฟ้าร้องประมาณตีห้านะถ้าผมจำไม่ผิดตีห้าตีสี่เนี่ย ฟ้าร้องคำรามแบบว่าดังมากเลยนะครับ แต่ตกผมไม่รู้ว่าตกประมาณไหนนะ แต่เมื่อคืนผมก็ได้ยินฟ้าร้องประมาณ ตีสี่ตีห้าแล้วกันนะครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนกันด้วยนะครับ ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมช่วงนี้ฝนตกอากาศแปรปรวนบ่อยหน้ามากเลยนะครับแล้วก็ โรคอะไรระบาดเยอะก็ไปไหนก็ใส่แมสกันด้วยนะครับผมนี่ บรรยากาศดีนะครับก็ดีมากเลยครับ แต่ก็ดีจริงๆเลยดิ คือเมฆครึ้ม พอดีเลยนะครับผมนี่ยามเช้าๆอย่างนี้โคโค่ก็มาเดิน นี่ออกกำลังกายเลยเช้าหรือเปล่าเนี่ยโค ถึงก็มานะครับนี่ถึงก็มากับเขาด้วยนี่เดินนะ เราก็พยายามอย่าให้เขาออกไปไกลมากให้เขาอยู่ประมาณนี้ มานี่มาไม่ต้องไปไกลหรอกมานี่พอมานี่มา เร็ว มานี่มา ต้องไปไกล บรรยากาศดีวันนี้ฟ้าครึ้ม เริ่มงานเราก็จะได้ไม่ร้อนนะครับนี่บรรยากาศอย่างนี้ ทำงานก็ไม่ร้อนขออ๋อเช้าๆอย่างนี้ขอให้ทุกคนทำงานกันแบบว่า มีความสุขสุขสบายกันด้วยนะครับทำงานแบบว่าสนุกสนานร่าเริงแจ่มใสกันด้วยนะครับผม ก็ เดี๋ยวผมก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ กินข้าวนะครับแล้วก็เตรียมตัวเข้างานนะครับ บรรยากาศดีดีถ้าบรรยากาศดีเราก็ทำงานเราก็ มันก็ดีไปด้วยไง มันก็ดีไปด้วยนะถ้าบรรยากาศดีเราทำงานมันก็ดีไปด้วย มันไม่ร้อนไม่ร้อนจะทำให้เราไม่เพลียเยอะ ใช่มันก็จะเหนื่อยน้อยลงเหงื่อมันก็ไม่ค่อยออกไง พอเย็นสบายบางทีครึ้มมาแบบว่า มันก็บางทีมันก็มีนะคือว่าครึ้มมาแบบว่า ไม่มีลมนี้เลยก็ลำบากมากเลยนะทุกคนครับ ถ้าครึ้มมาแบบว่าไม่มีลม แต่ว่ามันอบอ้าวอย่างนี้มันลำบากมากเลยเนี่ยคือว่ามัน มันร้อนอ่ะมันร้อนอบอ้าวอย่างนั้นก็ลำบากเลย ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ทักทายท่านผู้ชมหน่อยเร็วนี่โคโค่นะ เอ้ยพอแล้วพอแล้ว นะครับผม ก็เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวผมจะกินข้าวแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนกินข้าวกัน แบบว่าอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับ นะครับผมกินข้าว ให้เยอะๆให้อิ่มร่างกายจะได้แข็งแรงนะครับสุขภาพเราจะได้ดีด้วย ก็จะจะได้มีแรงในการทำงานด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมกินข้าวก่อนครับผมบ๊ายบาย นี่นะผมก็ได้กินข้าวเสร็จแล้วนะครับเนี่ยคุณโอมก็กำลังกินข้าวอยู่ น้ำจิ้มสูตรเด็ดนะครับ สุดยอด
โอ้ยดูสุดจริง ดูรองเท้าเหรอ
เฮ้ย ได้กางเกงสวยนี่หว่า เดี๋ยววันนี้อากาศดีฝนตกใช่ไหม
ตั้งแต่เช้าเลย
ฝนตก เฮ้ยตกนี่ดีแล้วเพราะว่า
ใจเย็นๆเนี่ย
แต่กลัวมันครึ้มไงใช่ปะล่ะ
อืม
พอครึ้มมาเนี่ยโอ้โห
เนี่ยก็คือมันดีอ่ะ
ร้อนเลย
อืม
ใช่ อ้าวลุงเหลิมมาแล้ว
เขาทำบาปอะไรแกข้าวปลาไม่ไปกิน
ไม่ได้กินข้าวเหรอ
เออ
ใช่เปล่า
เออ
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศยามเช้าๆนะครับผมนี่ ทุกคนก็ เตรียมตัวเข้างานกันแล้วนะครับนี่ทุกคนก็เตรียมตัวเข้างานกันนะครับ
ไม่กินข้าวแต่ทำไมไม่ลงไปตักเอากับแก้มวะ ยังไม่ไปตักเอาต้ม
กำลังย้ายรถกันอยู่นะครับ เพราะว่าเราต้องย้ายรถนะครับเพราะว่าเราเตรียมตัวทำงานเดี๋ยวเรามารถมาจอดไว้ข้างนอก ย้ายรถแล้ว เนี่ยรถลูกค้าก็เปลี่ยนจานไปนะเนี่ยจานแล้วก็เบรกผ้าเบรกนะครับจานใหม่ผ้าเบรกใหม่เลย นี่จานใหม่ผ้าเบรกใหม่นะครับ ชุดใหญ่เลยครับคันนี้ ระบบเบรกชุดใหญ่ นี่ เมื่อคืนรู้สึกไงบ้างครับ
เหนื่อย
ลุงลืมไม่ได้ลงไปกินข้าวเลย เออ เดี๋ยวให้ดูรอบๆกันหน่อยนะครับนี่ต้นไม้ ต้นหูกระจงก็โตแล้วนะตอนที่ผมถ่ายให้ดูตอนนั้นมันยังไม่โตเยอะใช่ป่ะตอนนี้มันโต ดูนี่สูงแล้วริบๆเลยนะครับ บรรยากาศเช้าๆนี่ฝั่งนี้ก็โตแล้วดู นี่หูกระจงก็โตแล้ว อากาศดีเปล่า อากาศดีเปล่า
จะดีอยู่แต่ปวดเอว
นี่ปวดเอวด้วย
สวัสดีครับ พบกับเลเลสครับผม ไม่ได้ที่คลิปดีหรอกก็ถ่ายมาครับ สวัสดีครับเลยดิ
อันนี้ก็ช่วง ช่วงนี้คือว่าเราพักนะครับเราก็ ผมก็เลยพามาดูชุดเบรกของ
วิ่งบ่
Lexus นะครับนี่
แต่เตี้ยล่ะ
ปั๊มสอง pot นะครับของ Lexus นะครับนี่มีบังฝุ่นนะครับแล้วก็จาน แล้วก็เบรกใหม่แล้วก็จานใหม่นะครับให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับผม
มีข้าวๆเลย
คืออันนี้เบิกใหม่มาหมดเลยนะครับ เบิกใหม่หมดเลยนะครับนี่ชิม fitting อะไรเบิกใหม่หมดเลยนะ
ไม่ขนาดไหนเลียได้นะครับผม
ดู เราก็อยู่กับยังโอม
เลียได้
นี่ยังโอม
เลียได้นะครับใหม่ขนาดไหนอ่ะ
ขอให้ทุกคนได้ดูคร่าวๆนะ
นี่ครับ สำหรับเบรกครับสำหรับคนที่ชอบเลียเบรกนะครับ
นี่
นี่ครับคนที่ชอบเลียเบรก เลียเบรกนะครับผมเลียเบรกอะรู้จักไหมเลียเบรกอะ
อืม
ย่า
อันนี้จานก็จะเป็น เอฟ เอฟ นะครับ โคโค่ก็ร้อนมากเลยครับนี่เล่นบอลก็กินตอนนี้ก็ กินบอลจนบอลรั่วไปแล้วนะครับ โดนฟันของโคโค่นี่นะครับ บอลรั่วไปแล้วทุกคน โอเคก็ประมาณนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยครับลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย
อันนี้ก็จะเป็น fitting นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น
เออเนี่ยเอาแค่วนนู่นมาวนนี่ก็กลับเนี่ย
เอาวิ่งเร็ว โคโค่ก็ตามมาแล้วนะครับท่าน เอาเร็ววิ่งเร็วเร็วๆหน่อยเร็ว เร็วหน่อยครับ คนเหนื่อยยัง คนเหนื่อยเปล่า เหนื่อยก็กลับบ้านไปก่อนนะ อ้าววิ่งเร็วเพื่อสุขภาพ ดูต้นไม้เขาดิลุงเหลิม ต้นไม้เขาสีไม่เหมือนต้นเรานะ ดูดิ อ่าวันนี้อากาศดีมากเลยครับทุกคนผมก็ออกกำลังกายนะครับนี่ พวกเราก็มาพากันออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีนะครับ โอ้โหวันนี้คือเป็นวันดีมากเลยนะครับ ทุกคน ดูแลสุขภาพกันดีมากเลยวันนี้ครับ ดูวิ่งกันอย่าง ข็นแข็งเหน็ดเหนื่อย ไม่มีคำว่าเหนื่อยนะครับ สุดยอด เร็วเร็ววิ่งหน่อย เอาสักสิบรอบนะวันนี้
เร็วคุณดำมาเร็วๆเข้า ถึงงานยกข้าวหน่อย เออ อีกอีกอีก
เร็วมาวิ่งดี เร็ว โคสู้โคสู้ โควิ่ง เนี่ยโคก็วิ่งตามนะครับไม่เหนื่อยมันกันโคสุดยอด โอเคครับ วันนี้คือวันดีครับเวลา ดีแดดลางๆจางๆนะครับอ๋อนี่ก็มีลุงมาด้วยเสื้อแดงครับ วิ่งกับพวกเรานี่เองครับ ก็อย่างที่ผมเคยบอกนะแถวนี้ก็เป็นที่ วิ่งออกกำลังกายเพราะว่าบรรยากาศดีนะครับเราก็มาวิ่งกันออกกำลังกายกันนะครับ แดดจ้าเลยนะครับ โอเคเนี่ยครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยครับเดี๋ยวผมก็ลาไปก่อนนะผมบ๊ายบาย สุดยอดโอ้สุดยอดทั้งนั้นเลยนี่ คนเหนื่อยยัง